โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
คนนี้ชุดน้ำตาล
คนไหนเนาะเขาที่ยัง
ไม่เห็นมีเลย
มาขึ้นมาคำโอ้ยน่าอุ้ย
ตอนแรกนายจะไปส่งปลาปะปะตู้ไฟ
เกลรับของอยู่อ่ะพี่ฮันนี่ต้องรอ
อ๋อ
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
น้าแปด
นี่นี่นี่
เลี้ยงแมวได้เหรอ
มะเขือ ไปลูก
พี่มะเขือเทศ
พี่มะเขือคืออ๋อไม่ใช่
พี่มะคือ
มือ
มะคิน
เขาไม่กลัวโจรจิ้มคอเลยเด้
ไม่หรอกพี่น่าจะเป็นเคสมาเลยหนูคิดว่า อันไหนนอกขายนั่น ที่ใครขายเงินแดงคะมาชาร์จรถนะเนี่ย
พี่ขายเงินแดงหรือเปล่า พี่
โหลโหลพี่เจฟมาถามดิผมถามเขาบอกมีแฟนแล้วพี่ลองมาถามดิ ลองถามดิผมถามเขาบอกมีแฟน
มีเกลซื้อมากี่กี่จำนวนเท่าไหร่อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่เอาแล้วนะ
ได้มันเป็นพี่พี่ไม่เอาแล้วพี่กำลังจะบอกเลย
ไม่เอา
เล่นตัวเล่นลิ้น
มีคนนึงเขากล่าวบอกว่าขับไปแล้วข่าวแล้วครับมัวแต่คุยกับลุง
คือมิเกลมันได้คุยนานเลย
เออเราไม่แทงมะเขือเทศมา ลูกข้างบนเหรอพี่
ใช่ข้างบน
หนูว่าหนูไม่น่าได้เล่นว่ะเดี๋ยวรัดกันก็มาละ เดี๋ยวหนูอาจจะกลับก่อน
ได้เราไปชุบเพื่อนอย่างเดียวก็พอ อุ้มกันกลับนะ
เอ้าหลูกจบพอดี
หมดละ
เออว่ะหมดแล้ว
บอกว่าเรารัดกันมา
โอ้โห
เสร็จแล้วนั่นนะเพื่อนยืนอยู่
ดราม่าเลยหรือเปล่ามายืนกันตรงนั้น
อ๋อฉีดยาเขาชุบมา ไม่มีไม่มีไม่มีฮึม อุ้ยมาแล้วเห็นไหม
เล่นลูกอื่นเล่นลูกอื่นมันจบแล้วก็ลูกมันจบแล้วให้เล่นเอาอะไรวะ
รัด
รัดกันรัดกันรัดกัน
อะไรวะ ในวัวมีอะไรวะ
คันนั้น
ปกติมันก็อุ้มศพไม่ได้ปะ ถูกไหม
ทำไมอะเพื่อน
ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรเลย
อะ
ผมนี่ก็งงว่านึกว่าเขาถามเพื่อนแล้ว
มีดราม่าจริงด้วยเห็นไหมมีอาสัมผัสได้มีอาได้กิน
ประมาณว่าอุ้มศพเพื่อนเราหรือเปล่า
เขามาอุ้มศพเราเหรอ
เขาไปให้
อุ้มไปให้หมอ
ไม่ได้ถามเลยว่าออกไหม
เจ๊จะไปกับใครอ่ะ
ไปเปล่า
ถึงพอดีไหมเราพูด เมื่อกี้ก็ถึงพอดีเลย
แต่อันนี้พูดไม่ได้มีแบบมีปัญหานะ คือพูดตามกฎแล้วมันมันไม่สามารถอุ้มศพอ่าฝั่งตรงข้ามได้ถ้าเขาไม่ได้ขอออกถูกไหมแต่เนี่ยเขาอุ้มไปเลยเข้าใจไหมเขาอุ้มไปให้หมอเลยทั้งที่เขายังจกไม่เสร็จ
มีใครไปตอบเปล่าว่าออก
ไม่มี
ตอบเลยค่ะว่าออก
ไม่มีใครตอบ
ออกเลยแต่เขายังจกไม่เสร็จนะแต่แต่แต่ถ้าแบบว่าถ้าเขาอุ้มออกมาตอนที่มันจกเสร็จอะก็
ตายทำไม
โอ้ไหนแล้วไหน
แบบไหนแบบไหนเกล
แบบสอง
เอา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 คนนี้เอาคนนี้เอาเอาเอา
ไม่มีวง
เอาเกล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 เกลเกลตาย
เรียบร้อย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 
เนี่ยไม่ได้วอเพื่อน
ไม่วอกี่โมงวอไปแล้วค่ะ
ท็อปเล่นเขาเยอะอ๋ออ๋ออุ้ย
สวยเพื่อนสวยสวย
อุ้ย
เอาเพื่อนหนูไปไหน
โอ้ชิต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 
เย้ขอบคุณนะเพื่อนเพื่อนๆเป็นไงโดนฟ้าพี่เจฟ
แล้วเรากักเขาด้วยได้ไหมน่ะ
กักได้
ได้
นะ
ได้
กักเลย
เอาศพเอาศพเขาไปกักไว้ตรงไหนก็ได้
โอ้มันกระตุกเนี่ยมันชอบกระตุกเห็นไหม
ไม่ไหวครับเยอะเกิน
น่ามันกระตุกเยอะเป็นอะไร
เราศพอีกคนนึงไว้ไหนอ่ะ
อ้าวเพื่อนหาย
อยู่ทางซ้ายแล้วแอบเลยเอาไปแอบเลยเอาเขาชูยิงดิยิง
เอาไม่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 ออกออกออก
เขาไปไหนวะ
เขาขอออกเขาขอออก
ตกใจ
เขาขอออกนะเพื่อน
ตกใจกันหมดทั้งวง
เพิ่งเพิ่งเกิด
เรื่องมันร้อนอย่าให้ไอ้น้อง
เอาเมื่อกี้
เหมือนเหมือนแบบเก็บกดใครมาเนี่ย
เขารู้เหรอ
เว้ยค้าง
ตลกอะทำไมพี่รู้สึกตลกกับไอ้เรื่องเมื่อกี้มากเลย
ทำไมอ่ะไม่เคย
ตลกเฉยๆตลกที่ผู้หญิงมาบอกว่าให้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 เราทับได้ใหม่ซึ่งซึ่งอะไร
ใช่เรื่องไหม
คืออะไรนะฝั่ง
บอกเขา
เออ
ใช่พูดตอนที่เราเกิดมาแล้วแล้วผู้หญิงผู้หญิงฝั่งเขามาบอกว่าถ้างี้ก็ลองก็กลับเข้าไปข้างในแล้วทับได้กูจะทับได้ทำไมก็มันจบไปแล้ว
จบไปแล้วบ้า
ตลก เราบอกว่าเออไม่ไม่เออก็มันจบไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันจะให้กูกลับไปทับได้ทำไม
มันมันจะอุ้มได้ก็ต่อเมื่อแบบวงหมดแล้วอ่ะ
ใช่มันจะอุ้มก็ต่อเมื่อวงหมดแต่เราไม่ได้เคยได้ขอ อันนี้ถ้าพูดตามกฎก็คือเขาผิดนะเขามาจับเราอ่ะ
เพราะมัน
เขาอุ้มเราอ่ะ
ไปถึงกันแล้วนะ
แล้วเขาจะไม่มาไม่พอใจเรื่องอะไรเรื่องแค่เอาศพไปให้หมอมันไม่ได้ป่ะ
จริงหนูไม่
ปกติมันก็ต้องถามกันอ่ะ
หนูรู้สึกแปลกๆ
เราเป็น
อย่างนี้หลายรอบแล้วอ่ะหนูพูดจริงๆนะ
เราตายจะให้เรามานั่งพูดมึงบ้าหรือเปล่า
ไม่ไม่หนูไม่ชอบตั้งแต่เรื่องของพี่เลนแล้วหนูพูดจริงๆรู้สึกแปลก
รูต้องเป็น ของเรา
รู้สึกเขาแปลก
รู้สึกว่า
เขาแปลก
มันไม่ได้ปะมัน
เราอยากเติมไฟกันอีกไหมล่ะจ๊ะ
ไม่ไม่อยากเติม เพราะว่าเขารู้สึกเขาเล่นแปลกแบบว่าเนี่ยอะอย่างหลุมเนี้ยพูดตามตรงเขาก็ผิดกฎ
อืม
มันไม่ใช่ความผิดเราที่ต้องมานั่งแค้นเลยเขาเลย
จะมานั่งโมโหใส่คืองงมากตัวเองเป็นคนผิดเอง
ไม่
ใครโมโหเขาโมโหเหรอ
แล้วพวกหนูสี่คนอะกำลังวิ่งไปถึงแล้ว
พูดอะ
โมโหยังไงอะ
ก็เหมือนกับว่าไม่แค่บอกว่าเหมือนกับไม่พอใจที่ว่า
น้ำเสียง
ถ้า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 ชุบมาแล้วอ่ะ แล้วแล้วบอกว่าไม่ให้ชุบอ่ะก็ก็กลับไปไปนอนตายข้างในเข้าใจไหมไปทับไดทั้งทั้งพี่ตื่นขึ้นมายังได้หมอหมอหมอเออหมอหมอยังบอกใครก็
งงอยู่เลย
ยังบอกเลยว่าไม่ให้ทับไดนะคะ เขาเหมือนมีคนทับได้ปะ
หมอหมอมันนั่นหมอเขาอยู่อยู่อ่ะ
แต่ถ้าหมอถามพี่ต้องพี่ต้องตอบหมอนะ
ก็พี่ตอบไม่ได้พี่ตายอยู่แต่เขา
ไม่เป็นไรแต่หมอให้ตอบเมื่อกี้หมอเขาบอกว่าเราอะไม่ยอมตอบเขา
ไม่เราเราถาม
พี่ไม่รู้ไง
เราพูดเราพูดตอนไปศพได้ว่าเขาขอออกเหรอเนี่ยไม่ได้เราไม่ได้ขอออกเรานี่พูดกับหมอด้วยซ้ำเราไม่ได้เราไม่ได้ขอ
เออ หมอ หมอ ก็ยังต่อเลย
จริง ๆ หมอต้องต้องเป็นคนเข้ามาถามเราข้างในเองหรือเปล่า
ต่ออยู่
ไม่คือเขาเอาไปให้หมอแล้วเขาก็ให้ชุบเล
ใช่ไหม
ย ใช่แล้วหมอก็ชุบทำตามหน้าที่แล้วก็บอกหมอแล้วว่า
แบบ แบบนี้ก็ไม่ได้ปะ
เราไม่ได้ขอออก
ประเด็นคือวงมันยังไม่จบเรื่องของเรื่อง
ใช่วงยังไม่จบเพื่อนเรากำลัง
มันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์
มาเพื่อนเราเต็มเลย
แล้ว
เนี่ยถึงแล้วจริง ๆ ถึงถึงแล้ว
จบตอนไหนรู้ปะมามาจบตอนที่เราตื่นแล้วอะ
พี่บอกแล้ว
ไม่ได้ปะวะจะบอกให้กูไปทับไดข้างใน ตอนแรกอะมันไม่มีอะไรพอไปบอกให้ทับไดข้างในอ้าวงงไปทับไดทำไม
มันจะมีตอนนั้นเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าไม่ไม่ชอบที่เขาจะมาแบบแข็งใส่อะทั้งที่เราไม่ได้ผิดกฎด้วยซ้ำเราอะต้องเป็นคนหงุดหงิดด้วยซ้ำ
เขาแข็งใส่เราเหรอ
ไม่รู้น้ำเสียงเขาไม่ค่อยโอเค น้ำเสียงเขาเหมือนไม่ได้รู้สึกว่า
พูดแบบพูดประชดประชันน่ะเขาอาจจะแบบไม่ได้อันนี้ก็ได้ค่ะเหมือนว่ามึงก็ไม่ต้องไปอยู่กับเขานะปล่อยปล่อยปล่อยเขาไปติมึงอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเองผิดอะ เอาจริงป่ะต่อให้เรามีไฟกับแก๊งเนี้ยมีไฟที่จะตีเราก็ไม่ได้อยากตีพูดตามตรงเพราะว่าอยากยึดให้มันถูกตามกฎที่สุดอะได้แบบว่า เจอแบบไม่ค่อยถูกกฎเราก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่ง
แต่เราไม่ได้พูดเลยใช่ไหมว่าขอออก
อยากมีไฟ ด้วย เราไม่ได้พูดไม่มีใครพูด
ไม่มี
แล้วเขา
เลย
ออกทำไมวะ
เขาอุ้มไม่ให้หมอเลย
ไม่มี
พี่ก็นึกว่าแต่แบบว่าขอออก
แต่ว่าเนี่ยรู้ว่าเพื่อนกำลังมา
ใช่เพราะพี่บอกก่อน
ไม่
เพราะพี่บอกก่อนแล้ว ว่าพี่อ่ะจะตายแน่
ใช่จิมโบ้มี
ไม่อยู่
จิมโบ้
ครับ
แล้วเขาได้ขอโทษ
จิมโบ้แหละถ้าเรื่อง
เหมือนมีคนขอโทษอยู่นะ
ขอโทษแล้วก็วิ่งไปเลย ขอโทษแบบ
แล้ว
คนตรงกลางอะ
เขาก็ ขอโทษแล้ว
เขาพูดประมาณว่า
อืมไม่เป็นไร
ก็ขอโทษครับ แล้วก็วิ่งไป
ง่ายเกินมันง่ายเนาะมันดูง่ายๆทุกอย่างอะทุกอย่างมันดูง่ายเกินไปพอเป็นแก๊งเราทำไมทำอะไรทุกอย่างมันดูง่ายเลยเนาะ
อืม อยากเอาเรื่องไหมล่ะ
เอาเรื่องอะไร
ไม่ต้องมีเรื่องหรอกมิเกลแค่เรียกมาด่าสองทีสามทีแล้วก็ปล่อยไป
แจ้งเหรอ
เสร็จยังคะน้อง
ให้มันไปถูพื้นเล่นยังไงล่ะทั้งแก๊งอะมิเกล
เออใช่ไหม
มีตัวมีตัวเป่าหู
ไปถูก
มีตัวเป่าหู
ไปถูกพื้นเล่น
กูได้ยินกูได้ยินอะไรสักอย่าง
อันนี้อันนี้เสร็จยังอ่ะเกลเหลือเท่าไหร่
มันดูไม่จริงใจในการขอโทษนะมันแบบเขาพูดว่างั้นก็งั้นงั้นก็ขอโทษด้วยครับแล้วก็วิ่งออกเลยงงเลย
จริงๆเขาทำแบบนี้มันก็ไม่ถูก
ไปทำไมไม่มาลูกแต่เขาขอโทษแล้วใช่ไหม
เขาขอโทษ
ไม่เขาพูดแบบงั้นก็ขอโทษ
ก็แหละแต่แต่เขา
แล้วก็วิ่งออก
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะพี่ว่า
เออช่างมันเถอะปล่อยปล่อยไปเถอะ
ปล่อยได้ยังไงถ้าไม่ปล่อยครั้งนี้ครั้งที่สองมันก็ต้องมีอีกพี่เกล
เออถ้ามีอีกเดี๋ยวเอาเลย ให้อภัย
หรอกให้มันไปถู
เป็นผู้หญิงมั้ง
ขอโทษแล้ว
ขอโทษแบบไม่จริงใจอ่ะมิเกล
งั้นก็ งั้นก็วันนี้นะคะเราจะโตในรัฐกันเรื่อยๆนะคะงั้นก็
ถูกเราจะโตในรัฐกัน
เป็นเด็กที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วจบ
งั้น
ได้ของเยอะอยู่นะ
ใช่ของมันเยอะ
ไปไป
แดงเราละหมื่น
ทำเควสเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ท
อาชีแก๊งมาแน่
กัน
งั้นก็ตอนนี้ใครอยากจะดีหลอดหรือหาหวานใจก็เชิญตามสบาย
ไม่มีค่ะไม่มีใครให้ไปหาค่ะ
พอรัดกันมาแล้วงั้นก็
เดี๋ยวหาใหม่ดีกว่า
เป็นเบบี้ดีเขาพูดอย่างเงี้ย
โตบอกว่าจะมาเอาลูก
อะไรนะ
ไม่เอาไม่
ไอเลนพูดอะไรนะ
มาแล้ว
ใหม่ดิเอาใหม่ดิ